ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีที่ครอบไฟให้ด้วย อันนี้นะคะจะได้เป็นตัว roll bar ของ Outlander ไปด้วยนะคะ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลย แม็กไลเนอร์บอกเลยว่าสภาพดีมาก อันนี้เราจะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้กุญแจสองดอกด้วยนะคะ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถสวยๆ คุ้มๆ เลยกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger XLS ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาดูกันว่ารถคันนี้น่าใช้ขนาดไหนปะ ตัวฝากระโปรงนะคะ อันนี้ฝากระโปรงแต่งนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าก็คือกระจังหน้าแต่งนะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ มีไฟตรงกระจังหน้าด้วย ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีที่ครอบไฟให้ด้วย โป่งซุ้มล้อก็ได้รอบคันเลยค่ะ แล้วก็ตัวแม็กก็คือแม็กขอบ สิบแปด เดิมๆจากโรงงานเลย ยางก็คือยางใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นยางกู๊ดเยียร์ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม เลย แล้วก็ตรงนี้ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะมีที่ครอบสีดำสวยๆแบบนี้เลย กระจกจะเป็นกระจกพับมือนะคะ มีคิ้วกันสาดแล้วก็มีตัวแหลกหลังคาอย่างนี้ไปให้ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวรอยบากกันค่ะ นี่รอยบากก็คือยังอยู่ครบ ไม่ชนหนักมาแน่นอนค่ะรถ คันนี้นะคะเป็น Open Cab ก็คือเปิดประตูได้กว้างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของชุดเครื่องมือนะคะ นี่ค่ะ ชุดเครื่องมือครบเลยคันนี้ คุ้มมากๆ
Six and a half hours later.
ไปค่ะ ต่อไปเราไปดู ด้านหลังด้านข้างตรงนี้กัน อันนี้นะคะจะได้เป็นตัว roll bar ของของ Outlander ไปด้วยนะคะ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมัน กดเข้าไปก็คือจะเด้งออกมาเลย อันนี้จะเป็นดีเซลนะคะ มีที่ครอบฝาถังถังน้ำมันแบบนี้ให้ด้วย บอกแล้วว่าโป่งซุ้มล้อมีรอบคัน แล้วก็ ตัวไฟท้ายก็มีที่ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวสติ๊กเกอร์ของ Ranger ก็คือสติ๊กเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลย คันนี้นะคะท้ายสวยๆ แล้วก็มีกันชนท้ายให้ด้วยค่ะ ยางอะไหล่เราก็มีให้นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์บอกเลยว่าสภาพดีมาก เจ้าของเก่านะคะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างด้านนี้นะคะ นี่สภาพดีมากๆเลย บอกเลยว่าโคตรคุ้ม รถนี้นะคะ สภาพเหมือนเหมือนป้ายแดงเลยอะ่ะ เหมือนมือหนึ่งเลย สภาพโคตรดี เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แอร์เย็นมากเลยนะคะคันนี้ภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็สภาพดีมากเลยอย่างอย่างกับแบบรถมือหนึ่งอะรถป้ายแดงอะได้เบาะผ้า ได้เบาะผ้าคันนี้ได้เบาะผ้านะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นวิทยุจะเป็นอ่าวิทยุจะเป็นนั่นแหละค่ะ เครื่องเล่นวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะคันนี้เรามาดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้ากัน คอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีมากๆเลยค่ะ เจ้าของเก่านี่โอ้โหดูแลดีจริง แล้วก็ตัว นี่มันคันนี้จะมีชุดเครื่องมือให้ด้วยครบเลย ชุดคู่มือ คู่มือ คู่มือนะคะ ไม่ใช่เครื่องมือ เครื่องมือมีคู่มือก็มีค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็อุ้ยลืมตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ นี่กล้องหน้าไปให้ด้วย อ่า ตัวกระจกก็เป็นกระจกแบบตัดแสงได้นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้จะมีที่ใส่แว่นให้ด้วย นี่ คุ้มจริงคันนี้ ตัวไมล์นะคะ ไมล์ของคันนี้นะคะ วิ่งไปประมาณอ่าแสนหนึ่งพันโล ก็คือถ้าหารก็คือตกปีละหมื่นสี่เอง ถือว่าเจ้าของ ถือว่าเจ้าของเก่าแบบใช้งานแบบน้อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องสภาพดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เรามาดูตัวคานของคันนี้กัน นี่คันเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนหนักเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยดูจากตัวน็อตได้เลยนะคะ นี่ ดูได้เลย แล้วก็ฝากระโปรงของคันนี้นะคะ จะเป็นแบบไฮดรอลิก แล้วก็แบบเปิดปิดได้สบายมาก ตัว ฝากระโปรงจะมีแผ่นกันความร้อนไปให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบเลย คันนี้ทางเรานะคะ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย สามแสน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ ผ่อนแค่ หกพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญาเลย ทางเรานะคะยังฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการนะคะ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี สาม เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก สอง ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถทักเพจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย